สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับผมจักรกฤษจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสมุนไพรดูทุ่งต้มนะครับของคุณจักรกฤษนะครับตำรับของผมเองนะครับผม ถุงนี้ก็เป็นสมุนไพรต้มดูทุ่งล้วนๆนะครับทำมาจากดูทุ่งที่ผ่าน การ จัดทำแบบโบราณนะครับ ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำมานะครับ ตัวนี้ก็ สรรพคุณของเขาก็คือต้มนะครับ เอาไปต้มเพื่อบำรุงกำหนัดนะครับ เพิ่มขนาดนะครับ ช่วยการแข็งตัวนะครับ เพิ่มความต้องการทางเพศ แล้วก็การไหลเวียนเลือดนะครับ มีฤทธิ์ระบายด้วยนะครับนี่ฤทธิ์ระบายอ่อนๆ ถ้าเรากินเยอะก็จะมีฤทธิ์ระบายที่มากขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ แล้วแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ โดยสรรพคุณหลักๆของเขานะครับ ตัวนี้ก็เป็นดูทุ่งตามตำรับโบราณที่เราเอามาต้มนะครับ ต้มของผมนี่ก็จะเน้นเรื่องของการเพิ่มขนาดนะครับ เรากินไปสัก 2-3 สัปดาห์นะครับ ประมาณ 20 กว่าวันเนี่ยเราจะรู้สึกได้นะครับ ว่าน้องชายเราจะฟูๆอวบๆขึ้นนะครับ แล้วก็ ช่วยให้เรื่องการตื่นตัวกำหนัดนะครับ เป็นสมุนไพรสายสัปปดนนะครับ เน้นการสู้เมียนะครับผม ส่วนเรื่องเกาเรื่อง ต่อมลูกหมากนี่ก็เป็นอีกสรรพคุณหนึ่งของเขานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ช่วยกระจายเลือดลมนะครับ แก้ปวดเมื่อยตามกระดูกตามข้อนะครับ กระจายเลือดลมช่วยขยายหลอดเลือดให้เลือดไหลเวียนดี เมื่อเลือดไหลเวียนดี อะไรๆก็ดีนะครับ แล้วก็เรื่องระบายก็มีส่วนอยู่นะครับนี่ ตัวนี้ทำมาจากดูทุ่งตากแห้งนะครับ ผมดูทุ่งตากแห้งตามกระบวนการนะครับ ก่อนที่จะไปตากก็มีวิธีการทำแล้วก็มีวิธีฝานนะครับ การฝานการเลือกนะครับ ผมก็จะมี ให้ดูนะครับไอ้พวกนี้คือ ที่เราเลือก ให้เห็นนี่เราก็เห็นความแตกต่างนะครับแต่ละกระบวนการ อันนี้ก็ สรรพคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยอันนี้แป้งเยอะอันนี้ก็มีบ้าง อันนี้ก็ดีมากนะครับ ตามที่แนะนำไป เราก็คัดทั้งหมดนี้ก็จะมีทั้งแว่นเล็กแว่นใหญ่คละๆกันนะครับ มีบางท่านบอกผมว่าตอนทำคลิปมีแต่แว่นใหญ่ๆพอส่งมาก็มันก็คละๆกันนะครับนี่ ก็ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เล็กมากนะครับ ก็คือการใช้งานนะครับ ก็อยากให้กินแค่ครั้งละ 2-3 แว่นนะครับ ประมาณนี้ 3 แว่นนะครับ เราหยิบออกมาจากถุงนะครับนี่ 3 แว่นแค่นี้พอนะครับนี่ เราก็เอาไปต้มนะครับ ต้มแค่พอกินนะครับนี่ ต้มแค่พอกิน ต้มครั้งต่อครั้ง วันตอนเช้าก่อนอาหารเช้าเราจะกินแก้วหนึ่งเราก็ใส่น้ำไปสักแก้วครึ่งนะครับ เราก็ต้มในน้ำเดือด ให้มันเดือดปุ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 ดนะแล้วก็ผ่อนไฟหรือว่าปิดไฟแล้วก็ให้มันอุ่นๆแล้วก็กินตอนอุ่นๆนะครับ หลังจากต้มเสร็จเรารินน้ำมากินแว่นนี้เราอย่าเอาแช่ไว้ในน้ำนะครับ เราเอาแว่นเนี่ย ไปใส่ตู้เย็นไว้นะครับ พอตอนเย็นเราจะต้มอีก เราก็มาเอาแว่นนี้แหละ ต้มอีกนะครับ พอต้มไปครั้งที่2ตอนเย็นเรากินเสร็จ แว่นนี้เนี่ยเราเอาไปผึ่ง แดดไว้เลยนะครับ ตากลมตากแดดไว้เลย วันต่อไปเราก็เอาแว่นใหม่ที่อยู่ในถุงนะครับ เอาออกมา วันต่อไปก็เอาอีก 2-3 แว่นนี่แหละครับนี่3แว่น นะครับก็มาต้มกินเหมือนเดิมนะครับนี่ ต้มครั้งที่สอง ตอนเช้าตอนเย็นก็เอาไปผึ่งแดดไว้พอเราต้มหมดห่อนี้นะครับมันจะต้มได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้าเราเห็นสรรพคุณคิดว่ามันดีนะครับเราก็ กลับมาเอาที่เราตากเนี่ยเอามาต้มใหม่อีกเหมือนเดิมนะครับได้อีกรอบหนึ่งโดยเฉลี่ยปกติก็จะให้ต้มรอบหนึ่งนะครับเป็นรอบที่สองนะครับต้มใหม่อีกซ้ำอีกรอบหนึ่ง นะครับตัวนี้ก็ หลายคนก็บอกว่ามันมีแต่ผลดีเหรอคุณจักรกฤษผลเสียไม่มีเหรอนะครับผลเสียก็คือถ้าเรากินช่วงแรกๆนะเราจะรู้สึกร้อนแสบๆร้อนๆ เหมือนเราเป็น เหมือนเราอะไรล่ะเหมือนเราไอ เหมือนเราเป็นไข้หวัดคอแห้งแสบๆคอนะครับมันจะเป็นอยู่ที่คอวิธีแก้ก็คือให้ต้มให้สุกกว่าเดิมแล้วก็ กินน้ำตามเยอะๆนะครับในวันนั้นให้กินน้ำเยอะๆมันจะเป็นอยู่ช่วงแรกๆนะครับช่วง 3-4 วันแรกประมาณไม่เกินสัปดาห์แรกนะครับที่เรากินจะรู้สึกร้อนคอบางคนก็ร้อนหน้าอกร้อนไหล่ร้อนตาม ท้ายทอยนะครับวูบวาบวูบวาบ บางคนก็จะรู้สึก วืดๆอยู่ตรงน้องชายตรงไข่อัณฑะเรานะครับ โดยประมาณนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นข้อเสียก็คือบางคนที่กินช่วงแรกจะรู้สึกว่ามันมีฤทธิ์ระบายนะครับเราจะถ่ายนะครับตัวนี้ ถ่ายก็ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่ามันทำให้แห้งแล้วนะครับแต่ถ้าเรากินสดๆแบบเนี้ยนะครับเราเอามากินเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ระบายเยอะพอสมควรนะครับผม ตัวนี้ก็อยากฝากนะครับให้ทุกท่านลองกินดูเป็นสมุนไพรของสายอีสานนะครับผม เป็นของโบราณหายากอยู่นะครับบางพื้นที่ไม่มีบางพื้นที่ก็พอหาได้อย่างของผมนี่ก็มีเยอะอยู่นะครับมีพอได้ใช้อยู่ นะครับผมก็ฝากทุกท่านนะครับวัตถุประสงค์หลักที่ทำของจักรกฤษก็คือเพิ่มขนาดนะครับต้มกินก็เพิ่มขนาดได้ นะครับแล้วก็บำรุงกำหนัดกระตุ้นกำหนัดเพิ่มน้ำอสุจิ อันนี้ได้มันอยู่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะครับ ลองอยากให้ลองดูนะครับผม ถ้าใครที่สั่งไปสงสัยอะไรก็ทักมาหาผมได้นะครับโทรมาได้ตลอด ก็อยากให้ทุกท่านได้ คุ้มกับเงินที่ซื้อไปนะครับห่อนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่ไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับไม่ใหญ่ใหญ่อยู่ <laughs> ต้มได้เดือนหนึ่งผมลองต้มดูแล้วคลิปก่อนนะผมต้มให้ดูแล้วนะครับต้มกินให้ดูแล้ววันนี้ก็มาเล่า ฝากไว้ด้วยนะครับนี่ สมุนไพรต้มดูทุ่งคุณจักรกฤษ 0918314864 นะครับ สรรพคุณก็ตามนี้ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านครับ